ใครที่สนใจเติมทองแบบราคาถูกนะให้ทักไปที่เพจ OverTopup นะฮะเติมแบบ ID Pass ปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผมก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะโอเคสวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะครับผมแคมเปญใหม่มาแล้วโอ้โหแคมเปญนี้แจกเนมานะครับผมแจกฟรีแน่นอนนะครับผมเป็นตัว Show Time นะครับผม Show Time เนมานะโอเค เป็นแคมเปญ600 ล้านดาวน์โหลดนะก็คือ ฉลองนะครับผมยอดดาวน์โหลดนะทุกคอนโซลอะทุกอะไรทุกนะ ทุกแพลตฟอร์มอะนะครับผมรวมกัน600 ล้านดาวน์โหลดเฮียอย่างเยอะนะครับผมก็คร่าวๆนะแจกเนมาฟรีละหนึ่งนะครับผมแจกฟรีแล้วก็ทอง280ทองใน Special Login Campaign นะครับผมแล้วก็ทองอีก120ทองเป็น เท่าไหร่แล้วเนี่ย300 400ทองทั้งหมดเป็น400ทองนะฮะ110เนี่ยได้จากแคมเปญ Object นะครับผมก็จะมี 40,000 XP แล้วก็ 160,000 GP นะครับผม Challenge Event Tour ไม่ใช่ Event Tour Challenge Event นั่นแหละนะครับผม 160,000 EXP นะ Event Tour ก็จะมี 120,000 EXP แล้วก็ 400,000 GP นะครับผม600 ล้านดาวน์โหลดแคมเปญนะครับแคมเปญนี้ก็ถือว่าเป็นแคมเปญที่กราบคนไม่งามนะครับผมแจกนักเตะอีกแล้วนะฮะและเป็นนักเตะใหม่การ์ดใหม่นะครับผม Show Time Show Time นะฮะ Show Time Show Time Show Time เป็นนักเตะ Show Time นะฮะ Show Time โดยการแจกฟรีแน่ๆนะครับผมเนี่ยฟรี Show Time นี่มานะครับผมฟรี Show Time เนมาจูเนียนะฮะระยะเวลาแคมเปญก็คือวันนี้จนถึงวันที่ 11 เดือน 5 นะครับผม Special Login Campaign เนี่ยมันแจกทั้งหมด 280 eFootball Coin หรือ 280 ทองใช่ป่ะมันจะแบ่งเป็น 4 ช่วงเวลา ช่วงเวลาละ 70 ทองนะก็ 70คูณ4ก็จะได้ตามนี้แหละ 280 นะครับผม แล้วก็มีแคมเปญ Object ครับผมอันนี้ก็ มันเป็นเหมือนการเคลียร์อีเวนต์นะครับผมใน Object ในภารกิจนี้ นะแล้วก็มีพวกChallenge Event นะครับผมแล้วก็ Event Tour นะฮะโอเคแต่ชุดนี้บอกเลยว่าโคตรโคตรเจ๋มนะครับผมโคตรเจ๋ม ของฟรีมาแบบนี้โคตรเจ๋มนะครับผมแจกเนมาแน่ๆละหนึ่ง นะ400ทองแล้วแน่ๆนะครับผมโคตรจำเป็นนะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับ600 ล้านดาวน์โหลดแคมเปญนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย let's go.